โดนครับ โดนครับ สวัสดีครับนานาและ เอฟ ซี นักตกปลาทุกท่านนะครับผม เจอกันเช่นเคยนะครับผมกับช่องตกปลา by น้าต่อ Fishing Day Thailand นะครับ วันนี้มาเจอกันกับคลิปแนะนำแนวทางการทำเหยื่อปลอมตกปลานะครับ สายเหยื่อปลอมนะครับ วันนี้จะมาแนะแนวทางในการทำโมจากวัสดุใกล้ตัวนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับนักตกปลามือใหม่ หรือนานาท่านใดที่อยาก จะทำเหยื่อไว้ใช้เองนะครับผม จากวัสดุใกล้ตัว ติดตามกันครับผม ว่าทำออกมาแล้วจะใช้ได้ผลจริงไหมใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับผม ไปกันเลยครับผมฝากติดตามผลงานด้วยครับผมเริ่มทำกันเลยนะครับผม ตอนแรกก็เตรียมไม้มาก่อนนะครับเตรียมไม้ตามขนาดที่เราจะทำโมนะครับผม อยู่ที่ว่าเราจะ เอามาทำโมขนาดไหนนะครับผม โมแบบขนาดไหนนะครับ แต่วันนี้ผมจะทำในโมขนาดจิ๋วนะครับผมเป็นขนาดประมาณ สามเซนนะครับผม แต่ไม้ต้องตัดมาเผื่อประมาณ สามเซนครึ่งนะครับผมใช้ประมาณสามเซนครึ่งแต่ทำเป็นโมสามเซนนะครับ เป็นกบจิ๋วนะครับ แต่ถ้าใครทำ โมสี่เซนก็ ตัดไม้มาเผื่อประมาณสี่เซนครึ่ง ความหนาก็ประมาณสิบสาม สามสิบสามมิลนะครับไอ้สิบห้ามิลนะครับประมาณสิบห้ามิล ความหนานะครับของไม้นะครับผม ครับผมเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับผมพอได้ไม้ขนาดตามที่เราต้องการที่จะมาใช้แล้วนะครับผม ก็ที่ทำเป็น ทรงหยดน้ำนะครับผมนี่ทำเป็นในทรงหยดน้ำนะครับผม เป็นแนวทางนะครับผมนี่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม ทรงหยดน้ำนะครับ ก็ ผม กลับมาเหลาประมาณนี้นะ แล้วก็ กลับตัวที่ เราจะเจาะรูเพื่อเสียบ ตะเกียบนะครับผมกระโมนะครับผม ก็ กะเอาสักประมาณ ห้ามิลนะครับผมจากท้ายมานะครับผมมาห้าห้ามิล ประมาณนี้นะครับ ก็จะเจาะรูตรงนี้เพื่อเสียบตะเกียบนะครับผม ส่วนวิธีวัด ตะขอเบ็ดที่เราจะใช้นะครับผม การวัดตะขอเบ็ดที่เราจะใช้นะครับผม ให้วัดจากส่วนนี้นะครับผมมาหาส่วนนี้นะครับผม และจากประมาณนี้นะครับผม จากรูนะครับผมจากรูที่เราจะใช้เนี่ยนะครับ จากรู มาแล้วข้างหน้าก็เผื่อประมาณสามมิลนะครับผม ครับผมแล้วก็เรามาเริ่มเหลากันเลยนะครับผม เริ่มเหลาตามแบบที่ไว้นะครับ เอาพอเป็นรูปทรงก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปต้องเจาะรูก่อนนะครับผม เจาะรูไว้เสร็จตะเกียบ ครับเจาะรูก็ไว้นี้นะครับผมไว้สำหรับ ตะเกียบนะครับผม ไว้สำหรับตะเกียบ โมนะครับ โมนะครับ ครับพออยู่ใช้ดอกสว่านที่ห้ามิลนะครับ หรือตามขนาดตะเกียบนะ ต้องเล็กกว่าตะเกียบหน่อยครับ ใช้อยู่ที่ว่าเราจะใช้แล้วก็ทำการเหลาเลยนะครับต้องมาเราโมต่อเลยนะครับ ครับผม เราก็ พอได้รูปทรงแล้วก็จะทำเป็น กระดาษทรายมาขัดนะครับผม เรากระดาษทรายมาขัด คือหลักการเหลานะครับมีตรงนี้นะครับ คือช่วงหน้า slope ลงมาเล็กน้อยนะครับ ด้านล่าง slope ขึ้นไปรับนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ slope เข้าหานะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ ส่วนด้านท้าย slope ลงมาทั้ง รอบเลยนะครับ เพื่อให้เป็นทรง ท้ายมนนะครับ slope จากนี่ เป็นหลักการเหลานะครับผมเป็น ทรงหยดน้ำนะครับผมเป็นโมทรงหยดน้ำที่ผมเลือก ทรงหยดน้ำเนี่ยเพื่อเผื่อ น้าหรือนักตกปลา มือใหม่นะครับผม อยากจะมีเหยื่อไปใช้เองนะครับผม ก็ทำการขัดนะครับ ก็ทำการขัด ผม อันนี้ก็ได้มาในลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ ก็กระดาษทรายทำความ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้มาลักษณะแบบนี้ครับ ครับ แล้วก็จะนำไปจุ่ม เริ่มทำเลย ทำเป็น จุ่มกับยางพารานะครับ ทำมาเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับก็เริ่มจากจุ่มน้ำยางพาราขาวนะครับผม น้ำยางพาราขาว แล้วก็นำไป จุ่มกับน้ำส้มสายชูนะครับสายชูนะครับ เพื่อให้ ยางพาราเซ็ตตัวนะครับ เซ็ตตัวไว้ขึ้น ผึ่งไว้จนยางพาราแห้งรอบแรกนะครับ แล้วก็ค่อยมาจุ่ม พารา ขาวอีกรอบเป็นสองรอบนะครับ รอให้ยางเซ็ตตัวนะครับ พอยางพาราเซ็ตตัวรอบแรกแล้วนะครับก็มาจุ่มอีกรอบนะครับ ยางพาราขาวนะครับผม สองรอบ จุ่มน้ำส้มสายชูเพื่อน้ำยางเซ็ตตัวนะครับ แล้วก็ รอให้ ยางเซ็ตตัว อีกรอบ พอยางเซ็ตตัวแล้วนะครับผม รอบที่สามก็ใช้เป็น ยางใสผสมสีนะครับผม ยางใสผสมสีสีที่ใช้ก็ เป็นสีน้ำอะคริลิกนะครับผม วันนี้ใช้เป็นสีชมพูนะครับ ผสมสีนะครับ เซ็ตตัวอีกรอบนะครับผม พอยางเซ็ตตัวเสร็จก็ มาเริ่มเขียนลายครับ มารอยางเซ็ตตัวนะครับ เริ่มเขียนลายกันนะครับ ครับผมก็ถึงขั้นตอนการเขียนลายก็เริ่มเขียนลายเลยนะ อ๋อส่วนเรื่องลายก็ เอาแต่ขนาดนะครับผมอันนี้ผมเขียนเป็นแนวทางนะครับ เขียนลำบากเพราะมีกล้องขวางอยู่ในหน้า ส่วนสีที่ใช้เขียนลายนะครับผมต้องผสมน้ำยางพารามาก่อน ใส่อันนี้ รอให้เสร็จสวยเราจะมาเติมตา เติมลายสีอื่นไปด้วยนะครับ ยางพาราติดตัว อันนี้ก็เขียนลายลายติดแล้วนะครับผมลายก็ ประมาณนี้นะครับผม เขียนให้เป็นแนวทางนะครับผม เดี๋ยวพอรอ แห้งน้ำยางพาราแห้งรอสีแห้งแล้วเรามาแกะโมกันนะครับผมแกะโมเรามาประกอบชุดเบ็ดกันนะครับผม ครับ แล้วนะครับ <coughs> ครับ ตอนนี้ก็โมก็แห้งสนิทแล้วนะครับผม ที่นะครับ เราก็จะมาทำการแกะโมนะครับผม แกะออกจากโมนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ เนื้อยางก็แห้งแล้วนะครับผม เนื้อยางก็แห้งแล้ว ก็ จะทำการแกะตัวเหยื่อออกจากโมนะครับ เพื่อประกอบชุดเบ็ดนะครับผม ครับผมไปกันเลยนะครับผม
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back.
ครับ ก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ
I'll do what it takes, I ain't making mistakes.
ประกอบชุดเบ็ดกันเลยครับ ครับ เป็นหมดแล้วครับ
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up.
ไม่ดี
Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I
ก็ใช้ตะกั่วเส้นนะครับ กัวเส้น กัวเส้นพันนะครับ นี่นะครับ เราประกอบ กับ บอดี้ที่ทำไว้ครับ ครับ ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ดัด ครับ จะนำเหยื่อตัวนี้ไปเทสดูครับผมว่าจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับผม ผม จะไปติดตามกันนะครับผม ว่าเหยื่อตัวนี้ใช้งานได้จริงหรือเปล่า ไปกันเลยครับผมเดี๋ยวลองไปหาหมาย เทสเหยื่อตัวนี้ดูครับผม นะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงหมายแล้วนะครับผม กับการทดสอบเหยื่อตัวนี้นะครับผม กบยางจิ๋วตัวนี้นะครับผม ทำโมขึ้นเองนะครับผมแล้วก็ทำมาครับผม มาทดสอบกันครับผม ว่าวันนี้ ว่าจะใช้ได้ไหมก็นะครับผม กับเหยื่อตัวนี้นะครับผม ภาพหมายก็เป็นแอ่งน้ำต่อมาจากเชื่อมมาจากคลองนะครับผม ไปทดสอบกันเลยนะครับผมไปใช้ได้ผลหรือเปล่าครับกับผลงานกบยางตัวนี้นะครับผม ครับผมติดตามเลยครับผม โดนครับ
ดูนะครับผม ใช้ได้ผลนะครับผมเหยื่อตัวนี้ ครับผม ใช้พอได้เลยนะครับผม ครับผมเต็มคำนะครับผม กับเหยื่อตัวนี้นะครับผม เหยื่อจิ๋วนะครับ ผลงานเหยื่อจิ๋วนะครับผม สายสวยเลยนะครับผม เต็มคำเลยนะครับผม ถือว่าผ่านนะครับผม เหยื่อตัวนี้เหยื่อทำเองถือว่าผ่านนะครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม